ที่จะ ใหม่เป็นต่อสู้กันครับ แล้วเดี๋ยวผมมาถ่ายวันนี้ก่อนเลย ตัวแรก ชาร์กเอก ตัวที่สอง ขอเรียกตัว ที่ใช้นะ คือตัว เขาชื่อเบิร์ด อันนี้ชื่ออะไรอะจำไม่ได้ใครรู้คอมเมนต์บอกมาด้วย อันนี้ ลาซอสของ เอคุสึตูดเป็นแบบนี้นะ อันนี้ของอะไรนะ ชื่ออะไรนะไม่รู้ ได้เบรกชื่ออะไรก็ไม่รู้นะ แต่ที่รู้สวยดี หมุนได้นานด้วย อีกสองตัว ลาซอสแต่ตูดไม่เหมือนกันตัวนู้นตูดฟ้า นี่ตูดดำ อันนี้คือใส ป้องกัน ตูดแหลมๆงั้นเดี๋ยวผมไปแข่งกันเลย งั้นเดี๋ยวผมมาแข่งกันเลย ตัวแรกคือ นี่ครับปะทะ เบิร์ด ฟีนิกซ์ วนเล่นกับหนูก่อนได้ไหมถ่ายคลิป
เอาแบบนี้ก็ได้
เล่นให้จบก่อน มาเดี๋ยวจะให้เจ้า นี่ไปก่อน ไปครับ โคตรเท่ เรียบร้อย สีเหลืองชนะเบิร์ดเป็นผู้พ่ายแพ้ ต่อไป รัน เจอกับสายโจมตีอย่างพระเอกเอคูเซอร์ นั้น นะครับ แป๊บนึงนะครับทุกคน นี่ครับมาแล้ว มาดูกันว่าใครจะชนะ ของเราไปเป็น นะ ตูดมันแหลมดี มาแล้วมาแล้ว โอ้เรียบร้อย เฮ้ยเอ้ย ชนะอยู่ไหม เรียบร้อยไอ้คุสึแพ้อีกแล้ว ไอ้ตูดดำแล้วเนี่ย เอคุสึกับ เบิร์ดแพ้ เหลือชาร์กเอกกับ เอคุสึแบบนี้ตูดสีครับ มันเจ็บแข่งกัน แล้วก็ยังเหลือตัวนี้ ขอเอคุสึไปก่อนเอสึไป เฮ้ยเอาชาร์กเอกไปก่อนดีกว่าเพราะอย่างนี้ชาร์กเอกจะตีแรงขึ้น อุ้ยโอ้โหโอ้โหกระเด็นเลยกระเด็นไปไหนแล้วมันน่ะ ขายไม่ทันเลย โอ้ ชาร์กเอกกระปิวเลยทุกคน ยีดอีคุสึตีแรงจัด เชดเค อีคุสึเป็นโคตรโหด ตีช้างเอกเทียวช้างเอกปิวเลย ออกนอกสนามเลย โอ้โห โอ้แม่เจ้า แล้วช้างเอกลงเหมือนเดิม โอ้ยชุดผิดชุดพลาดเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ ชุดพลาด ช้างเอก เอคุสึ เอคุสึอย่างนี้ ของผมตีแรงมาก มาแล้วโอ้โหโอ้โห โอ้ เมื่อกี้เอคุสึตีออก ตีออกปิวเลย เรียบร้อย เอคุสึไม่โหดจัด โอเค มาอันนี้ขอเอคุสึที่โหด ปะทะ นี่ ตัวไอตัวน้ำเงินที่ผม ให้ดูเมื่อกี้ นั่นแหละเอคุสึทิ้ง แล้วก็ไปอยู่กับเบิร์ดแล้วก็ผู้หญิงนั้นอ่ะ เป็นอะไรก็ไม่รู้ เป็นนัก ไอเนี่ยเป็นอะไรสักอย่างหมดเลย เอาเอคุสึลงก่อน มามันด้วยไฟ อุ้ยอุ้ยตีโคตรแรง สงสัยสองนี้สายโจมตีแบบโจมตีจริงๆเลยแหละ โอ้เรียบร้อย งั้นสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิป หน้าผมจะมาถ่ายให้เป็นแบบ เยอะๆเลยแบบนานๆโคตรอ่ะ เอ้ย ยังไม่กดอีนี่ดีกว่าลืมไป ขอโทษนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน